Hvilken dato er det i dag? วันนี้วันที่เท่าไหร่ I dag er det den 10. April 2021. 10. April 2021. 10. April 2021. เห็นวันที่ปุ๊บเราพูดได้ปั๊บว่า 10. April 2021. 10. April 2021. 10. April 2021. ถ้าสมมุติว่าวันไหนเราเหนื่อย เรามีสิทธิ์ที่จะพักผ่อนนะคะ พักเติมแบตชาร์จพลัง ชาร์จพลังกาย ชาร์จพลังใจ กินอาหารแซ่บๆ นอนพักผ่อนสักชั่วโมง 2 ชั่วโมง นอนฟังเพลง ดูคอนเสิร์ตที่เราอยากดู แล้วก็เติมเต็มให้หัวใจ เติมเต็มกำลังทั้งกายและใจ แล้วเราจะมีพลังมาสู้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ